สวัสดีค่ะ พบกับพลอยรีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปชมรถกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปกันด้วยนะคะ วันนี้เลยค่ะพลอยจะพามาชมรถเข้ามาใหม่ สดสดร้อนๆ สีจี๊ดๆกันเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Yaris Eco หนึ่งจุดสอง ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนแค่ หกพัน มากันเลยค่ะ มาดูกันที่หน้ารถเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าน้องสีเหลืองสวยมากๆ ตะโกนกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo แท้ๆกันเลยนะคะ กระจังหน้าสีเหลืองสีดำตัดกันเท่มากๆกันเลยค่ะ ไฟโปรเจคเตอร์เลนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกบอกเลยนะคะ เท่สุดๆกันเลยค่ะคันนี้ ล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี แท้ๆจากโรงงานขนาด สิบห้า นิ้วกันเลยค่ะ กระจกปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะว่าสวยขนาดไหน บอกเลยนะคะว่าภายในสวยมากๆ คุมโทนสีดำเหลืองนะคะ คอนโซลและประตูด้านข้างนะคะ จะมีสีเหลืองตัวนี้เป็นรังผึ้งสวยมากๆกันเลยค่ะ เบาะหนังเย็บด้วยด้ายสีเหลือง มีโลโก้ ที อาร์ ดี Sportivo ตรงเบาะด้วยนะคะ โอ้โห ครบคันกันเลย มาพร้อมกับกล้องถอยไปในตัวนะคะคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ากันเลยค่ะ ด้านบนมีแหลกหลังคาแท้ตัว ที อาร์ ดี Sportivo ด้วยนะคะ บอกเลยชุดแต่งมาครบคันกันเลยค่ะ สวยมากๆ พื้นที่บอกเลยนะคะว่าเหลือกว้างขวางมากๆเลยค่ะ จะเหยียดขาหรือจะตัวสูงสักแค่ไหน ไม่ต้องห่วงกันเลยค่ะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีโลโก้ ที อาร์ ดี เท่ๆมาให้ด้วย แถมสปอยเลอร์ด้านล่างนะคะ ก็เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้ๆรอบคันเลยค่ะ บอกเลยคุ้มค่ามากๆกันเลยทีเดียวคันนี้ ใครที่ของเยอะหรือจะไปเที่ยวหรือจะเก็บสัมภาระยังไงบอกเลยค่ะว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน เป็นไงกันบ้างนะคะ สวยถูกใจกันไหมล่ะคะ บอกเลยค่ะว่าสีเหลืองนี่ของแรของดีหายากมากๆ ใครที่มองหารถน่ารักน่ารักเล็กๆ ขับในเมืองขับไปเที่ยวไปช้อปปิ้งออกทริปใกล้ๆ คันนี้ตอบโจทย์กันเลยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะกับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Eco ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบแปด ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน เท่านั้นเอง โอ้โห ผ่อนถูกมากๆ แถมไม่แค่ แปดหมื่น เอง โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับลูกค้าที่อยากจะอัปเดตรถเข้ามาใหม่ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook รถสวย พี พี เค TikTok PPK Car ยี่สิบเก้า และ Channel YouTube PPK Car นึกถึงรถพรีเมียม นึกถึง PPK Car Center สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ